คำว่าขั้นได ขั้นไดหรือว่ากระไดก็ได้นะคะนี่ความหมายจะคือกันก็คือแปลว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่โคกหนองนานะคะ แต่ว่ามื้อนี้ที่จริงจะพาทุกคนเนาะมาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะทุกคน อี พี นี้ก็เอ่อแปดสิบกว่าๆแล้วนะคะก็จะได้กับเป็นกำลังใจให้อีหลาในเด้อเนาะมื้อนี้มาเป็นแบบคำศัพท์ง่ายๆ พี เอฟ ซี น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำแรกกันเลยบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะคำแรกนะคะอีหลานึกออกตอนนี้เลยก็คือคำว่า คนขี้ลัก อา เอฟ ซี เคยได้ยินบ่คนขี้ลักนะคะ ภาษาภูไทจะออกสำเนียงประมาณนี้ คนขี้ลักนะ ผู้ใดมาขี้ลัก อ่า ขี้ลักณที่นี้นะคะก็หมายความว่า คนขี้ขโมยหรือว่าเป็นหัวขโมยนะคะ ขี้ลักนี่ก็คือแปลว่าขโมยนะคะ ประมาณนี้ใส่คือกันบ่คำที่สองค่ะเนี่ยก็มาคอควายแล้วในหมวดนี้เราก็เริ่มคอควายกันต่อนะคะอีหลานึกออกแต่นี่คือคำว่าขั้นไดอ่า ย่างแบบขึ้นขั้นไดไป นี่นะคะ ขั้นไดนะอีหลาสิเฉลยกันแล้วกัน ถ้าเกิดผู้ใดบ่ฮู้เนาะ เอฟ ซี ลองเดาเบิ่งมาว่าขั้นไดสิแปลว่าหยัง <laughs> ขั้นไดนะคะณที่นี้อีหลาหมายถึงบันไดนั่นเองนะคะ ขึ้นขั้นได ก็คือขึ้นบันไดนะคะบางคนอีหลาเคยได้ยินกระไดก็ ขึ้นกระได อันนี้ก็เคยได้ยินสมัยแต่เก่าเคยได้ยินผู้เฒ่าเอิ้นอยู่นะใช้ว่าหยังก็คอมเมนต์บอกกันก็ได้นะคะอะมาคำที่สามค่ะคำที่สามนะคะคำว่า เอ่อเคาะโง่อาเคาะโง่เคาะโง่นะคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกรู้จักบ่ง่ายๆเคาะ เคาะโง่นี่ก็คือแปลว่า คอกวัวนะคะทุกคน เคาะนี่ก็คือคอกนะคะ ประมาณนี้สิ เริ่มเกาหูแล้วนะคะ อุ๊ยบ่ยากปานนั้นนะคะอะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำที่สี่กันเลยนะคะคำที่สี่นี่ก็คือคำว่าคอกงูมาแล้วก็ต้องต่อไปก็คอกเป็ด นี่ <laughs> คนนั้นน่ะอีหลามีเด้อคอกเป็ดนะคะคอกงูคอกเป็ดคอกเป็ดก็ทีนี้เคาะก็คือคอกก็คือคอกเป็ดนะคะทุกคน วันนี้มาแบบสี่คำสั้นๆบ่สั้นๆเลยนะคะคำแรกคือคำว่า คนขี้ลักนะคะ คนขี้ลักในที่นี้นี่หมายความหมายความว่า คนขี้ขโมยหรือว่าหัวขโมยนั่นเอง ขี้ลักนี่แปลว่าขโมยค่ะทุกคน อ่าบัดนี้มาคำที่สองคำที่สองคือคำว่าขั้นได ขั้นไดหรือว่ากระไดก็ได้นะคะนี่ความหมายจะคือกันก็คือแปลว่าบันไดหรือว่าขั้นบันไดนั่นเองค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็คำที่สามค่ะคำว่าเคาะโง่เคาะโง่นี่ก็คือคอกวัวนะคะ โง่ โง่นี่ก็คือวัวนะคะทุกคนเคาะนี่ก็คือคอกนั่นเองนะคะ เอฟ ซี บอกงงแม่นบ่แล้วก็คำที่สี่คำสุดท้ายก็คือคอกเป็ดนะคะคอกเป็ดก็คือคอกเป็ดนั่นเองนะคะผู้ใดเลี้ยงเป็ดอยู่บ่คอมเมนต์บอกอีหลาได้เด้อนะคะคลิปนี้ก็เป็น อี พี สั้นๆมาฝาก พี เอฟ ซี คือเก่านะคะรู้จักคำใดหรืออยากรู้จักคำหยังก็คอมเมนต์บอกอีหลาได้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้อีหลาก็ขอตัวก่อนเด้อนะคะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปเด้อขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศทุ่งหนองนาค่ะทุกคนนี่ สะพานข้ามแม่น้ำแคว <laughs> ตอนนี้คือน้ำแห้งอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะคะ พาแต่พลอยไปแล้วค่ะทุกคน